สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนขั้นตอนการออกออเดอร์ด้วย MT5 ใน แอนดรอย นะคะ เริ่มแรกเราจะเปิดไปที่ตรงที่แสดงรายการคู่เงิน หรือว่าคู่ที่เรากำลังจะเทรดค่ะ สมมุติว่าเรากำลังจะออกออเดอร์ทองคำนะคะ ให้คลิกไปที่ตัว XAU USD นะคะ กด 1 ครั้ง จะมีเขียนว่าคำสั่งใหม่ค่ะ เมื่อขึ้นคำสั่งใหม่นะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือการเช็ค lot size ค่ะ ตั้ง lot size นะคะ ตามขนาดพอร์ตเราให้เหมาะสมในการออกออเดอร์ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการเลือกว่าเป็นการเข้าฝั่ง sell หรือฝั่ง buy ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังจะเข้าออเดอร์ฝั่ง buy ก็กดคำว่า buy buy market ได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะออเดอร์จะมาแสดงอยู่ในหน้าการซื้อขาย แล้วเราสามารถที่จะตั้ง TP หรือ SL ได้โดยการคลิกค้างที่ออเดอร์นะคะ และเลือกปรับเปลี่ยนสถานะ ในช่อง SL นะคะ คือการตั้งค่าตัวเลข stop loss ค่ะ เราสามารถตั้งเลขตามค่าที่เราวางไว้นะคะ และตรงช่อง TP คือการตั้งตัวเลข take profit นะคะ ก็ตั้งตัวเลขที่เราวางไว้ได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดคำว่าปรับเปลี่ยนค่ะ เราสามารถเช็คได้นะคะว่าเรามีการตั้งเสร็จเรียบร้อยหรือเปล่านะคะ คลิกที่ออเดอร์1ครั้งค่ะ จะเห็นตรงช่อง TPSL ขึ้นค่ะ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการออกออเดอร์ หรือหากเราต้องการปิดออเดอร์ทันทีนะคะ ก็สามารถกดค้างที่ออเดอร์นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าปิดสถานะ แล้วจะมีให้เรา confirm คำว่าปิดสถานะที่ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สามารถกดปิดได้เลยทันทีนะคะ หรือว่าหากต้องการแบ่งปิดเพียงบางส่วนก็ให้แบ่ง lot size ด้านบน ที่เราต้องการจะปิดได้เช่นกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นการปิดไปครึ่งหนึ่งนะคะ ในจำนวนที่เราออกออเดอร์นะคะ และที่เหลือหากเราไม่ได้ทำอะไรเลย ก็จะมีการวิ่งไปหาตัวเลขที่เราตั้งไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TP หรือ SL แบบที่ไม่ต้องเฝ้าจอค่ะ